ກາບສະບາຍດີ FC ເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງອ້ນ ສຸວັນນະພົນ Channel ເນາະ, ຢູ່ກັບບ່າວອ້ນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ສະບາຍດີບໍ່ FC ทางประเทศไทยเนาะ ພີ່ໆທາງປະເทศไทย. ມື້ນີ້ກະບ່າວອ້ນກະມີເລື່ອງລາວກ່ຽວກັບແຮງງານຈາກລາວໄປເຮັດວຽກຢູ່ประเทศไทยเนาะ. ເພິ່ນໃສ່ຫົວຂໍ້ຄລິບວ່າເນາະ แรงงานลาวไปหาหมออยู่ที่ประเทศไทยจะถูกหรือแพงเนาะ. ຄລິບຕົ້ນສະບັບກະຂໍຂອບໃຈເນາະ ຈາກຊ່ອງກິນໄປໄທລາວເນາະທຸກຄົນເນາະ, ກະເປັນແຮງງານລາວທີ່ໄປເຮັດວຽກຢູ່ประเทศไทยเนาะ. ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ ການຮັກສາຄ່າຢູກຄ່າຢາຢູ່ประเทศไทย ເພິ່ນຈະເກັບກັບແຮງງານລາວຈະຖືກຫຼືแพง ໄປເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນ.
ສະບາຍดี สวัสดีค่ะ ມື້ນີ້ພົບກັບมี่อีกแล้ว
ສະບາຍດີເນາະ.
ມື້ນີ້มี่จะไปโรงพยาบาล แล้วก็สิ ก่อนอื่นว่า ก่อนจะไปโรงพยาบาลต้องมีอันนี้เด้อค่ะ มีหนังสือติดตัว
ຕ້ອງມີພາສປອດນະທຸກຄົນເນາະ.
ຖ້າຢາກໃຊ້ສິດແບບคนไทยก็คือแบบค่าโรงพยาบาลถูก แล้วก็สิไปเบิ่ง สิไปตรวจร่างกายว่ามี่เป็นอิหยัง เพราะว่า แล้วก็สิได้ให้พี่น้องประชาชนฝั่งลาวที่อยากรู้ว่าค่าโรงพยาบาลค่าหยังถูกบ่ ก็เดี๋ยวมี่จะมาเล่าให้ฟังว่าค่าโรงพยาบาล แล้วก็เพิ่นตรวจหยังแน่ เดี๋ยวพบกันต่อไปค่ะ
กลางปี 64 และก็เชื่อว่า
ตอนเนี้ยเนาะ เพิ่นกะไปฮอดโรงพยาบาลแล้วทุกคน
บรรยากาศดีนะ อยู่โรงพยาบาล นี่นะคะ ตึกโรงพยาบาล เดี๋ยวมาเจอกัน ມື້ນີ້มี่ก็สิมาอัปเดต อันนี้ข้างหลังก็จะรกๆ แน่เด้อค่ะ อัปเดตเรื่องอาการที่มี่ไปรักษา ไปโรงพยาบาลมื้อนี้เนาะค่ะ มี่ก็ปวดท้องน้อย บ่สำบายนะคะ แล้วก็ไปให้หมอตรวจมื้อนี้ มี่ก็เป็นไปตามที่คาดคิด ก็คือค่าโรงพยาบาลเท่าใด ค่ารักษา ค่าตรวจเท่าใดนะคะ เดี๋ยวมี่จะมาเล่าให้พี่น้องฝั่งลาวฟังนะคะ ที่ถามมี่เข้ามา
ເຈົ້າ.
มี่ว่า
ບ່າວອ້ນກໍຢາກຮູ້ຄືກັນ.
ขนาดมี่บ่มีประกันสังคม บ่มีหยัง มีแค่บัตรแรงงานเด้อค่ะ การรักษามี่ว่ามันจะเท่าเทียมกับคนไทย ไปใกล้เคียง
ວ້າວ.
แล้วก็ดี ค่าโรงพยาบาลนี่เพิ่น มี่ว่าคุณภาพ ความใส่ใจที่เพิ่นดูแลเฮา มี่ว่ามันจะเท่าเทียมกันเด้อค่ะ เพราะว่าประวัติว่าเฮาเคยเป็นหยังหั้นนะ เพิ่นก็วินิจฉัยออกมาแล้ว มื้อนี้ก็คือมี่ไป เพิ่นก็ให้ ใช้นิดหน่อย ก็คือให้ยาพารา ให้ยาไอ้บรรเทาเบื้องต้นมาให้ลาวก่อนนะคะ แล้วเพิ่นก็นัดเฮาอีกเป็นวันอังคาร แต่มีสิ่งสำคัญที่มี่อยากมาบอกก็คือ ค่าโรงบาล ถูก
ว้าว
ถูกและดีมีอยู่จริงเด้อค่ะ ประเทศไทย มี่ว่ามี่ชอบนะ ค่าโรงบาลที่ประเทศไทยนี่มี่ชอบ เพราะว่าเพิ่นถูก และก็เพิ่นมียามาให้ค่ะ เนี่ย ยาเพิ่นสี่โตหนึ่ง เนี่ย
หมอก็เอายามาให้กินนะทุกคน
สามแผง แล้วก็มียาบรรเทา อันนี้รู้บ่ค่ะเท่าใดค่ะพี่น้อง พี่น้องฝั่งลาวเนี่ย 80 บาท
โอ้ มื้อนั้น 80 บาท
80 บาทเท่ากับเงินบาท เงินบ้านเฮา ถูกที่สุด พี่น้องฝั่งลาวจะรู้ดีว่าไปหาหมอฝั่งลาว หรือว่าหาหมอแถวที่พี่น้องไปครั้งหนึ่งเท่าใด
โอ้
แต่มี่ว่าประเทศไทยถูก
ระดับแสนเนาะ อยู่ลาว
เนี่ย อันนี้คือเรื่องจริงเฮาก็ต้องยอมรับเรื่องจริงเนาะว่า
อันนี้ 20 ปลายพันเนาะทุกคน
ประเทศเพิ่น
ตอนเพิ่นไป แต่ตัวนี้ก็ประมาณ
ถูก อันนี้มี่ขอชื่นชมนะคะ 80 บาท ทั้งค่าตรวจและก็ค่ายารวมในนี้ 80 บาท
ฮะ
มี่ว่าถูกดี
ว้าว
ถูก แล้วก็มี่ชอบมากที่แบบค่ารักษาเพิ่น
80 บาททุกคน
แล้วก็สิมาบอกพี่น้องฝั่งลาวแค่นี้แหละค่ะ ที่เพิ่นถามเข้ามาว่า มี่มาอยู่ไทย ค่ายาแพงบ่ ค่ารักษาไปหาหมอแต่ละเทื่อนะ บางคนก็จะคิดว่าแพงเนาะค่ะ แต่ว่ามี่ว่ามีบัตร คนที่มีพาสปอร์ต มีบัตรแรงงาน มี่ว่าค่ายาค่าหยังก็เท่าๆ กัน เท่าๆ กันเด้ค่ะ เพิ่นใส่ใจเฮา แล้วก็ค่ายาเนี่ย ค่ายาค่ารักษานี่ถูก ถูกแฮงค่ะ ถูก มี่ว่าดี แล้วก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มี่แหน่เด้อค่ะ มี่ว่าดีอีหลี กะอันนี้คือให้เครดิตอีหลีเด้อค่ะ เพิ่นดี มี่เป็นจั่งใดพี่น้อง พี่น้องฝั่งลาวที่เคยเข้ามารักษาอยู่ฝั่งไทย พี่น้องคิดเห็นจั่งใด คิดว่าแพงหรือถูก ค่ายาแค่สี่อย่าง
ถูก ถูกมากนะทุกคน
ไปตรวจแป๊บเดียว แต่ว่าคุณภาพเพิ่นก็ตรวจดีดี เพิ่นก็ตรวจ มี่ว่ามี่ชอบ เพิ่นตรวจแล้วเพิ่นให้ยาค่ารักษาค่าตรวจเฮาแค่ 20 บาท เอ้ย แค่ 80 บาทนี่ บ่ถึง 100 ว่าดีเด้อค่ะ แล้วก็ผู้ใดคิดเห็นจั่งใด คิดว่าแพงหรือถูก พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวที่เข้ามาชม ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ คิดว่าถูกหรือแพง หรืออยากรู้เกี่ยวกับพี่น้องฝั่งลาวเนาะค่ะ อยากรู้เกี่ยวกับว่าค่าอิหยังแหน่ แล้วก็เป็นแนวใดแหน่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มี่แหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวมี่จะมาอัปเดตอาการต่อๆ ไปค่ะ ผิดพลาดประการใด ติชมเข้ามาได้ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ มีผิดพลาดตรงใดกะพี่น้องที่รับชมกะอย่าลืมคอมเมนต์บอกมีได้ มีจะปรับปรุงตัวในต่อๆ ไปนะคะ ที่เล่ามาก็คือเรื่องจริงเด้อค่ะ ทำผิดสิ่งใดก็ขออภัย มีจะรับน้อมสิ่งที่ผิดๆ เอาไว้นะคะ ก็ขอบคุณมากที่รับชม ก็อย่าลืมติดตามต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ກະບ່າວອ້ນກະໄດ້ເບິ່ງຄລິບຂອງສາວລາວທີ່ໄປເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ກະ ໂອ້ ຕົກໃຈແຮງທຸກຄົນ ເພາະວ່າຄ່າຢາເພິ່ນຖືກແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກໍເພິ່ນກະບໍລິການໃນການຮັກສາກະຮັກສາດີເນາະ ມີການຕວດຮ່າງກາຍເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີການໃຫ້ຢາມາໃຫ້ກິນພ້ອມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກະຖືວ່າສຸດຍອດຫຼາຍເນາະ ໝໍຄົນໄທເນາະ. ຖ້າປຽບທຽບຢູ່ໂຮງໝໍບ້ານເຮົາເນາະ ລາຄາ 80 ບາດນີ້ບໍ່ມີນະທຸກຄົນນະ. ລາຄາຖ້າ 80 ບາດ ຖ້າຕົກເປັນເງິນກີບກໍຈະຖືກຢູ່ປະມານຢູ່ 40 ປາຍພັນເນາະ ໃນຕອນນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ລາວຖ້າໄປຕວດແລ້ວກໍໄດ້ຢາສີ່ຢ່າງແບບນີ້ນະ ບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 300,000 ກີບແລ້ວທຸກຄົນ ກໍຄືລະດັບ 500-600 ອະທຸກຄົນ. ຕ້ອງມີແຫຼະ ຕ້ອງມີແຫຼະ ເພາະວ່າອ້ນເຄີຍໄປໂຮງໝໍເນາະ ກະຄ່າຢາຄ່ອນຂ້າງຈະແພງ ແລ້ວກະການຮັກສາ ຫຼືວ່າການຫຍັງກະຍັງບໍ່ທົ່ວເຖິງເນາະ ຕ້ອງໄດ້ລໍຖ້າຄິວອີ່ຫຍັງ ກວ່າຊິໄດ້ຕວດນີ້ກະຫຼາຍຊົ່ວໂມງເຕີບເນາະ ໄດ້ລໍຄິວເນາະ. ກະຖືວ່າຖືກແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ ກະເພິ່ນກະບໍລິການດີເນາະ ສຳລັບເປັນແຮງງານລາວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວອ້ນຈະມາອ່ານຄອມເມັນໃນຄລິບຂອງເພິ່ນເນາະ ອ່ານໃຫ້ຟັງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ขอบคุณที่มาทำงานในเมืองไทยนะคะ ขอให้หายป่วยเร็วๆ สุขภาพแข็งแรง คิดว่าไทยเรามีคุณภาพการรักษาที่ได้มาตรฐานอยู่นะคะ และราคาย่อมเยา ແມ່ນ ແມ່ນແລ້ວ. โดยจรรยาบรรณแพทย์จะรักษาอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะชนชาติใด ขอให้สุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายป่วยไวๆ นะ ຄອມເມັນນີ້ເພິ່ນບອກວ່າ ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊາວລາວມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງນະຄັບ ຈາກຄົນໄທ. ກະຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ.
ອັນນີ້ມາເບິ່ງອີກຄອມເມັນໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. ໝໍຄົນໄທເພິ່ນບໍ່ເລືອກຫຼອກວ່າຈະຮັກສາໃຄ ຮັກສາເທົ່າທຽມກັນໝົດ ໄມ່ເລືອກວ່າເປັນຄົນໄທຫຼືຄົນຕ່າງປະເທດ. ຢູ່ໜອງຄາຍຄົນລາວຍັງຂ້າມມາຮັກສາ ມາໂຮງໝໍໄທກັນເຍອະແຍະ ການຮັກສາກໍຕ່າງກັນ ສູ້ໆເດີ້ຄົນລາວ. ເຈົ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະມີພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນະເຈົ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະມີພຽງເທົ່ານີ້ ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.